จอดไหม
อ่ะเดี๋ยวมา
มันไม่กล้าจอดหรอกมันกล้าจอดมันจอดไปนานแล้ว
ไอ้เหี้ยยังเด็กมากอ่ะ
ไม่ใช่มันสงสัยอะไรมันเข้าใจอะไรยังไงเนี่ย
เออ
มันถามว่าผมมองหน้ามันทำไม
อ๋อ
เออ
แม่ไม่จอดอ่ะ
แม่ง
ไปอยาก
มันจะ ตัดหน้าเราให้ได้เนี่ย คือมันจะมาข้างหน้าเราแล้วถ้าเราชนมันให้ได้เนี่ย ดูคอยดูมันจะขยับ
พยานเยอะแยะ
เนี่ยเห็นไหมมันจะปาดเราให้ได้
ทะเบียนกเต่า2451
แม่มีรถคันขวางแม่งเลยอ่ะ เดี๋ยวไฟแดงเดี๋ยวไฟแดงเดี๋ยวไฟแดง
แล้วเดี๋ยวมันจะมาปาดหน้าเรานะ
เดี๋ยวมันจะมาปาดหน้า
ลากกันไปลากกันไป เฮ้ย
เดี๋ยวมันเข้าใจอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะ
ตรงนี้สอนออะไรสอน
เดี๋ยวไฟแดง
ป้าจอดก่อนสิป้าจอดก่อนมันเลย
เดี๋ยว
จอดจอดจอดเราจอดเดี๋ยวมันก็จอด
เดี๋ยวให้มันจะให้เราชนอ่ะมันจะให้เราชนให้ได้อ่ะ
ครับครับครับ
ตรงนี้ตำรวจป้าจอดป้อมตำรวจเลย
ไม่มีตำรวจเลย
ไม่มีเหรอ
เป็นอะไรมากคะ
บอกตำรวจ
บามี
มีไหมมีตำรวจไหม
ไม่มี
มี